สวัสดีครับ ผมนาย NATTAKORN KAEWKULTHON รหัสนักศึกษา 61172310371-9 สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ การใช้งานปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ถังน้ำนะครับ แล้วก็วาล์วส่งจ่ายนะครับ โดยจะใช้โปรแกรม PC_SIM แล้วก็ใช้ร่วมกับ CADe_SIMU นะครับ ในส่วนของ PC_SIM นะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำนะครับ 1 ตัว แล้วก็แทงน้ำนะครับ S1 ส่วน S1 กับ S2 นะครับ จะเป็นเซนเซอร์นะครับ ส่วน V1 ตัวนี้นะครับ จะเป็นปั๊มน้ำจะเป็นวาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำสั่งจ่ายนะครับ ส่วนด้าน control นะครับ ก็จะมีหลอดไฟ L1 L2 แล้วก็ L3 แล้วก็ L4 นะครับ โดย L1 นะครับ จะทำงานเมื่อเรากด Immer นะครับ ไฟตัวนี้จะติดนะครับ ในระบบนะครับ ก็จะมีระบบ auto กับ manual นะครับ auto ก็คือจะทำงานตามลำดับนะครับ ก็คือเมื่อน้ำถึงเซนเซอร์ตัวที่1นะครับ ไหลเข้าถึงเซนเซอร์ตัวที่1นะครับ ก็จะมอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ น้ำก็จะไม่ไหลนะครับ และเมื่อกด STV นะครับ ก็คือเปิดน้ำนะครับ ควบคุมการเปิดน้ำนะครับ เป็นระบบ manual นะครับ เปิดน้ำเมื่อเปิดน้ำถึงเซนเซอร์ตัวที่2นะครับ น้ำลดถึงเซนเซอร์ตัวที่2น้ำก็จะมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะทำงานนะครับ ส่วน manual นะครับ จะไว้ใช้สำหรับกรณีฉุกเฉินนะครับ ก็คืออาจจะเซ็นเซอร์เสียหรือว่ามีปัญหานะครับ ก็สามารถใช้ manual ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์สถานะการทำงานของ manual นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์สถานะการทำงานของ auto ครับ เมื่อมอเตอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์สถานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะโชว์การทำงานของวาล์วน้ำนะครับ ถ้าวาล์วน้ำเปิดไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ครับ ต่อไปมาดูในส่วนของ CADe_SIMU นะครับ ในส่วนนี้ครับ ก็จะมีด้าน Input กับ Output นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้กำหนดไว้นะครับ Immer ตัวนี้นะครับ จะเป็น I 0.0 นะครับ แล้วก็ I 0.1 นะครับ จะเป็น stop นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน start นะครับ ก็จะเป็น I 0.2 นะครับ ส่วน S1 กับ S2 นะครับ จะเป็นเซนเซอร์นะครับ โดยจะกำหนดให้ S1 นะครับ เป็น I 0.3 นะครับ ก็คือเซนเซอร์ตัวที่เราเห็นใน PC_SIM นะครับ ส่วน S2 ก็จะเป็นเซนเซอร์ตัวที่ 2 นะครับ ส่วน T1 นะครับ เราจะให้เป็น T1 เราให้เป็น I 0.5 นะครับ ก็คือไว้ใช้ manual นะครับ ขณะที่มีปัญหานะครับ ก็จะใช้ T1 นะครับ ส่วน STV นะครับ ก็จะเป็นการเปิดปิดของวาล์วน้ำนะครับ เป็นในส่วนตัวนี้นะครับ SV ก็จะเป็น stop วาล์วน้ำนะครับ ปิดวาล์วน้ำส่วนด้าน output นะครับ ในด้าน Q 0.0 ก็จะมีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ แล้วต่อไปก็ Q 0.1 ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับ L1 ของ Immer นะครับ L2 ก็จะเป็นการโชว์สถานะการทำงานของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ L3 ก็จะเป็นสถานะการทำงานของ manual นะครับ จะเป็น L3 นะครับ ส่วน L4 ก็จะเป็นไฟโชว์สถานะการทำงานของเมื่อเปิดวาล์วน้ำนะครับ ส่วน V1 นะครับ ก็จะเป็น Q 0.5 ก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวสั่งเปิดปิดวาล์วน้ำนะครับ เป็น control วาล์วน้ำนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาลอง run กันนะครับ โดยเริ่มจากการ run ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาเปิดโปรแกรม PC_SIM นะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ มันจะลิงก์เข้าหากันนะครับ กับโปรแกรม CADe_SIMU ตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ จะลิงก์เข้าหากัน แล้วก็กด run นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็กด auto นะครับ ครับ จะเห็นว่าน้ำ ปั๊มน้ำทำงานนะครับ ไฟโชว์สถานะขึ้นนะครับ เมื่อถึง เซนเซอร์ตัวที่1นะครับ มอเตอร์ก็จะตัดการทำงานนะครับ โดย อัตโนมัตินะครับ คือแบบ auto นะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการจะจ่ายน้ำนะครับ เรากดที่ STV ครับ ตัวนี้นะครับ วาล์วก็จะเปิดนะครับ ก็จะจ่ายน้ำออกนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ เราสามารถ stop ได้ขณะ ตามที่ต้องการนะครับ โดยน้ำออกจะ น้อยกว่าทางด้านน้ำเข้านะครับ เห็นว่าเมื่อ ถึง เซนเซอร์ตัวที่2นะครับ น้ำก็จะปั๊มขึ้นอีกนะครับ แต่ตอนนี้น้ำยังไหลออกครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ปิดวาล์วนะครับ แต่น้ำที่ไหลเข้าจะเยอะกว่าน้ำที่ไหลออกนะครับ ครับขณะเรา stop นะครับ น้ำก็จะไหล น้ำจะหยุดไหลนะครับ ไฟก็หยุดการทำงานนะครับ เมื่อถึง เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะหยุด มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานนะครับปั๊มน้ำ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดน้ำนะครับทดลองเปิดน้ำ สมมติว่า เซนเซอร์ของเรานะครับ มีปัญหานะครับ ไม่ทำงานนะครับ ไม่สั่งมอเตอร์ทำงานนะครับ เราก็สามารถปรับไปที่ manual ได้นะครับ ไฟก็จะโชว์สถานะครับ แต่ว่าเราต้องหยุดการทำงานนะครับ เนื่องจาก คำสั่ง manual นะครับ จะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็จะทำงานปั๊มก็จะทำงานโดยตรงนะครับ น้ำก็จะปั๊มขึ้นนะครับ เราต้องหยุดการทำงานนะครับ อันนี้ไว้ใช้สำหรับกรณีผิดพลาดนะครับ กรณีเซ็นเซอร์มีปัญหาหรือว่า อุปกรณ์ชำรุดหรือว่ายังไงนะครับ ก็สามารถใช้ manual ได้นะครับ จะเห็นว่าการทำงานนะครับของ สองตัวนี้นะครับ มันจะลิงก์กันนะครับ ระหว่าง CADe_SIMU กับ PC_SIM นะครับ ก็จะลิงก์กันนะครับ ตัวนี้นะครับ จะลิงก์กันนะครับ เมื่อระบบนะครับ เมื่อระบบมีปัญหานะครับ หรือว่า ในวงจรนี้นะครับ มีปัญหานะครับ ให้เรากด emer นะครับ เพื่อหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับ เมื่อกด emer นะครับ จะเห็นว่าไฟ L1 จะติดนะครับ คือโชว์สถานะการทำการของ emer นะครับ ก็คือหยุดการทำงานทั้งหมดนะครับ ส่วนเมื่อเราเคลียร์อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ กด auto นะครับ run เดินเครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับปั๊มน้ำก็จ่ายเหมือนเดิมนะครับ ครับถึงเวลาก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ